ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิวเรานะครับอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มาร่วมเป็นกำลังใจให้อย่างสม่ำเสมอ นะฮะหลายท่านก็นำ ขนมนมเนยต่างๆนะฮะมามอบให้ผมมาบางคนก็ซื้อแบรนด์มาให้ซื้อลังนกมาให้รู้ใจกันจริงๆบางคนก็เอามะม่วงมาให้อีกรู้ด้วยนะว่าชอบมะม่วงแม่ ร้ายจริงๆนะฮะแฟนเพจเพจนี้ รู้ไปหมดเลยไม่รู้ว่าใครไปกระซิบบอกแม่ก็งงเหมือนกันว่าเราชอบกินอะไร แล้วก็เดาถูกด้วยนะเอามาให้แต่ละอย่างเนี่ยอิ่มแล้วก็ต้องกินเลย นี่ไงกู้ภัยเนี่ยช่วยกันคัดเนี่ย กู้ภัยกลางยังไม่ทำงานเลยเนี่ยมาจากพะเยาก็จะมายืนดูกันอย่างเดียวนะเดี๋ยวมาดูชมหน้ากันหน่อยกู้ภัยมีหน่วยไหนกันบ้างแม่ นี่ยืนรออย่างเดียวเลยนะฮะอันนี้มาจากหน่วยไหนไหนแนะนำตัวหน่อย
โอ้ยมาจากในตัวเมือง
ตัวเมือง
ตั้งใจมาตั้งแต่ตีสามแล้ว
มาตั้งแต่ตีสามมาทำอะไรฮะ
ฮะ
ตีสามนี่มาทำอะไร
มารอหลวงตา
มา
มาเปิดวัด
รอมาเปิดวัดช่วยด้วยแม่นี่แน่นอนฮะเสี่ยแมนนี่ก็อยู่กู้ภัยกลางพิทักษ์ชีพนะฮะ
ลางานมาโดยเฉพาะนะ
อันนี้ลางานเลยเดี๋ยวกลับไปป๋าเวกบอกเอ้ยมึงออกไปเลยไม่ต้องทำแล้วเป็นไงฮะ
ลางานเลย โอ้ยลูกรัก
ลูกรักนะครับแม่เดี๋ยวป๋าเวกดูอยู่ก็ต้องเพิ่มเงินเดือนให้หน่อยนะฮะแม่คนนี้นี่ มีลางานมาช่วยงานบุญด้วยนะฮะไม่ธรรมดานะครับ
โอ้ยนี่ แรงเยอะเลยนะ
อ่า เรามาดูกันฮะการคัดแยกสิ่งของ โอ้โหเยอะแยะมากมายนะฮะท่านผู้ชม
เออเจ้าเดินถือหอยโป่งหน่อยเออ
เดี๋ยวจัด อ่าแม่แม่แม่บ้านครับจัดขึ้นไปข้างบนยังครับ แม่แม่บ้านจัดขึ้นไปข้างบนยัง อาหารจัดแล้วเนาะโอเคแม่น่ารักจริงๆนะฮะแม่บ้านที่นี่ ไอเราก็ห่วงนะฮะอันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้แต่เดี๋ยวจะกินสักถุงหนึ่งเห็นมันอุ่น
ค่ะ อันนี้น้ำเต้าหู้ค่ะ
ๆอันนี้กินได้เลยหรือเปล่าไม่รู้
ได้เลยค่ะ
ไม่บาปเนาะ
ทีแล้วไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
ต้องใส่กาแฟอีกหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะให้พรก่อนแล้วก็บอกว่าให้เอาไปกินกันเป็นยา มานี่ก็กำลังคัดแยกกันอยู่
เอากระมังอยู่พุ่นไหม กับคุณเข้าวง
เดี๋ยวขณะนี้เนี่ยด้าน บนนะฮะของพระอุโบสถเนี่ยก็จะมีการเอ่อ เขาเรียกอะไรพิจารณาอาหารพระคุณเจ้าพิจารณาอาหารอยู่นะฮะ เดี๋ยว เรากำลังจะหาอาหารไปทานนะ
เอากระมังขึ้นมาเหรอ ข้าวสารใส่กระสอบบ่เจ้า ข้าวสารใส่กระสอบอีบ่ เอาแกะมาเจ้าแกะออกจาก
เดี๋ยว
ข้าวสารมาต้องแก้ครับใส่เป็นถุงอันนะครับถึงเวลานั่นเป็นเป็นข้าวเจ้าก็เจ้าข้าวเหนียวก็เหนียวเดี๋ยวถึงเวลาแตกแค่กันเออถึงมารับฮะ
ถุงก็ ใช่เป็นถุงเลยเดี๋ยวมันสลัม
แม่ผ้าเช็ดมือไหมขอเช็ดมือ อืมโอ้โหมีไข่ด้วยผมเห็นแล้วเดี๋ยวผมจะต้องกินไข่ซะหน่อยละ
ไข่ลวก
แม่ เอาไข่ต้มดีกว่านะฮะ
เอา
แม่กินง่าย
เอาถาดออกก่อนก็ได้ครับเอาวางเป็นชุดเป็นชุดแข็งเป็นถุงเป็นถุงนะ
อันนี้มันเป็นอะไรหยัง ผัดไทยอะโอ้โหนะ
นะฮะ
ข้าวเหนียววางข้าวเหนียวนะครับ ใครจะเอาอย่างเอาอย่างนั้นวางเป็นกองเป็นกองเป็นถุงเป็นถุงเป็นยางเป็นยางไว้ก่อนครับน้ำเป็นน้ำครับน้ำมา
ผัดไทยห้าร้อยเออบะหมี่
ก็มีการคัดแยกกันนะครับ คุณจันทร์กินข้าวไหนตรงโต๊ะนู้นนะ นู้นนะ มา นี่ก็เป็นเจ้าที่หน่วยกู้ภัยสยามรวมใจมานอนเฝ้ากันที่วัดเลยนะฮะเนี่ยเป็นลูกศิษย์วัดคนหนึ่งเลย
น้มเป็นน้มครับมาม่าเป็นมาม่าเออนะครับ
อืม วันนี้นี่กู้ภัยกลางนี่นำกำลังมากี่คนครับพี่พี่ศักดิ์
วาง
เช้านี่มาห้าคน
มาห้าคนนะฮะเดี๋ยวเดินตามแล้วก็มีรถขนช่วยขนน้ำด้วยไหม
ตอนนี้เดี๋ยวรถตามมาอีกสี่คันรถขนน้ำ
รถตามมาอีกสี่คนอีกสี่คันนะฮะแหม่ชื่นใจจริงๆนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวทางกู้ภัยภูซางก็นำมาช่วยอีกคันหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพี่อ้วนนะประสานมาแล้วนะครับ จะนำรถมาช่วยอีกหนึ่งคันบรรทุกน้ำกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวก็จะ นำไปบริจาคตามจุดต่างๆนะฮะในเส้นทางของจังหวัดพะเยาเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กนะฮะศูนย์ หน่วยงานราชการต่างๆป้อมตำรวจต่างๆแล้วก็ตามวัดต่างๆนะฮะเพื่อที่นำไป ใช้ประโยชน์นะฮะซึ่งน้ำดื่มเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยนำไปบริจาคนะตามจุดต่างๆเนี่ย เกือบยี่สิบคันรถนะฮะต้องบอกเลยว่าเกือบยี่สิบคันรถแหมผมเห็นรูปในกลุ่ม ไลน์นะฮะที่ อาสาสมัครเนี่ย นำไปบริจาคแล้วส่งมาเนี่ยโหเห็นแล้วเป็นภาพที่ชื่นใจจริงๆต้องบอกว่าท่านไม่ได้เอาของอะไรไปไหนเลยนะฮะท่านมีแต่ย่ามนะครับสองใบที่สะพายอยู่ฉันเช้าเสร็จท่านก็เดินออกทุกอย่างที่นำมาถวายเนี่ยท่านมอบเป็นทานนะฮะไปบริจาคกันหมด ผ้าไตรจีวรน้ำผึ้งนะฮะเครื่องดื่มต่างๆนะฮะก็ถวายพระนะครับตามวัดที่ท่านไปจำวัด แล้วก็ ขนมนมเนยต่างๆนะฮะเห็นคนท้องคนแก่คนพิการรวมถึงผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยท่านก็จะมีเมตตาให้ลูกศิษย์เนี่ยนำไปมอบให้นะฮะซึ่งตลอดเส้นทางเนี่ยก็จะเห็นกันแล้วว่า นำไปมอบให้จริงๆสำหรับคนที่ติดตามชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวเราและก็อีกหลายๆเพจรวมถึงสถานีทีวีต่างๆที่นำลิงก์สัญญาณของเราไปออกอากาศก็จะทราบดีว่าสิ่งของต่างๆเนี่ยนะฮะ ถูกนำไปบริจาคกันจุดไหนบ้างนะฮะแต่ว่าเราก็ไม่ได้โฆษณาแล้วก็ไม่ได้นำไป ลงในโลกโซเชียลมากนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะกลายเป็นการโฆษณากันขึ้นมาอีกนะฮะ และนี่คือบรรยากาศสดๆนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปรับพรกันบนพระอุโบสถเดี๋ยวรอพระคุณเจ้าพิจารณาหารอีกสักครู่หนึ่งนะฮะ เตรียมเตรียมเตรียมอาหารเพื่อลุงจันทร์ด้วยไปกินตรงนู้นนะ
ลุงจันเหรอ
เออก็เดี๋ยวไปกินตรงนู้นนะอ่ากินกันห้าหกคน
นี่ฉันเตรียมไว้นู่นแล้ว
เออเตรียม
น้ำพริก เจ้าเอาข้าวสารมาเพื่อน ใส่บนเหรอ น้ำพริกก่อนด้วยน้ำพริกไปที่เอาไป งานเจ้าพอดีเลย
ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนพระอุโบสถนะฮะเพื่อรับพรนะฮะ จากพระคุณเจ้า รับพรนะฮะ
ยะถา เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวา สีริสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัน ติอายุวันโน สุขัง พาลังภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา พระพุทธานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง รังขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง รังขันตุสัพพเทวตาสัพ สังฆา นุภาเวนะสัทธาโส ทีภวันตุเต
สาธุ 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 อันนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นท่านกำลังพิจารณาอาหารนะครับก็อาจจะเป็นมุมกล้องที่ไม่เหมาะไม่ควร เดี๋ยวเราคงจะต้องลงไปชมบรรยากาศด้านล่างนะฮะ และนี่คือบรรยากาศสดๆนะฮะบริเวณด้านหน้าพระอุโบสถภายหลังจากที่มีการทำบุญนะฮะตักบาตรยามเช้าวันนี้แล้วนะฮะ ก็หลายท่านเนี่ยก็ยังนั่งรออยู่นะครับเดี๋ยวรับพร กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ หกนาฬิกาสามสิบสามนาทีฮะวันพุธที่สามสิบหนึ่ง มีนาคมนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนมีนาคมนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาชมบรรยากาศ รอบๆนะฮะข้างๆกันอีกสักหนึ่งครั้งนะฮะก่อนที่จะหยุดไลฟ์สดนะฮะเพื่อที่จะออกไปปฏิบัติภารกิจนะฮะ แม่นี่นั่งกันอยู่แถวหน้าเลยนะครับคุณแม่สวัสดีครับ มาจากไหนครับคุณแม่
ดูมันเรานี่เจ้า
อ๋ออยู่แถวนี้เนาะมาตอนไหนครับ
ตีห้าตีห้าแล้วเจ้า
ตีห้าทำไมไม่มาตีสามมาทำวัดเช้าอยู่ใกล้ๆแค่นี้
ไม่ค่ะ
หลวงตาท่านทำวัดตีสามตื่นตีหนึ่งกว่าทุกวัน
อ๋อ
แม่เสียดายเลยเนาะ
เจ้าตะตะคืน
ผมก็ยังตื่นไม่ทันเหมือนกัน ผมก็ตื่นตีสี่เหมือนกัน
ที่ตื่นมาตีสามป่ายนี่เป็นรับ
แม่ ใส่ชุดก็สวยจริงๆนะฮะแหมขาวทั้งชุดเลย นี่นะฮะนั่งรอกันอยู่เต็มเลย เดี๋ยวผมจะรีบไปปฏิบัติหน้าที่แล้วนะฮะก็เดี๋ยวจะต้องหยุดไลฟ์สดกันเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะฮะแหมนี่ชุดสวยจริงๆนะฮะ
สวยใช่ไหม
อือสวยเหมือนหน้าเลยครับคุณแม่ครับแหมอยู่ที่ไหนฮะเนี่ย
อยู่ไม่ใจค่ะ
อยู่แม่ใจเนี่ยเนาะเอาอะไรมาถวายพระสงฆ์วันนี้มาตักบาตรใช่เอาอะไรมา
มีข้าวค่ะมีข้าวแล้วก็ผัก ข้าวแล้วก็ขนม
ขนมด้วยแล้วมีอะไรเหลือให้ลูกศิษย์ไหม
ไม่เหลือ
ไม่มีแล้วโอ้จบกัน เดี๋ยวผมต้องไปหาในกองนู้นใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวไปหาขนมกินกันก่อนนะฮะ
เออ ขอโทษนะคะถามตั้งต้นที่ท่านท่านเดินธุดงค์นี่ท่านมาจาก
อ่า ครับ จังหวัดนครพนมครับ
อื
ใช่แสดงว่าไม่เคยดู ข่าวเลยใช่ไหม เดี๋ยวคุณแม่ว่างแม่เข้า Facebook แล้วก็กดพิมพ์ไปที่ทั่วไทยนิวนะฮะทั่วไทยนิวเราเป็น Facebook นะฮะเป็นเพจที่นำเสนอเรื่องราวของหลวงตาบุญชื่น เกาะติดสถานการณ์กันตลอดทั้งวันแล้วก็นำข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยมานำเสนอกันอย่างฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่มีสปอนเซอร์นะครับไม่มีรายได้อะไรเลยนะฮะลิงก์สัญญาณข่าวรูปคลิปทุกอย่างเนี่ยเอาไปฟรีๆได้เลยนะครับไปอัดกรอบกันเลยรูปหลายๆรูปนะฮะจากช่างภาพมืออาชีพหลายๆจังหวัดเนี่ย เราจะนำมาลงนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับคุณแม่อ่า
แล้วก็วันนี้ไปไปพักไป
มุ่งหน้าไปทางพะเยาครับตัวเมืองพะเยา
ไม่ไม่ทราบวัดที่ไหน
ก็เดินตามถนนเลยครับจะไปไหนแล้วครับจะกลับนครพนม
ไม่
อ๋อวัดนี่ไม่ทราบนะฮะ ถ้าคุณแม่เข้าไปติดตามชมในเพจทั่วไทยนิวแม่จะทราบว่าเราจะแจ้งกันวันต่อวันนะครับทางเพจทั่วไทยนิวเราจะบอกเลยว่า วันนี้เดี๋ยวจะพักวัดไหนจะบอกประมาณช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสองครึ่งประมาณนี้เราจะแจ้งนะครับแต่ว่าเราจะไม่บอกก่อนว่าจะไปพักวัดโน้นวัดนี้ไม่มีการล็อบบี้นะฮะ เจ้าอาวาสวัดนั้นกรรมการวัดนี้โทรมาตลอดนะฮะผมต้องบอกผ่านตรงนี้เลยว่าไม่มีการล็อบบี้ให้ไปพักวัดไหนใกล้ที่ไหนนิมนต์พักที่นั่นนะครับเดิมทีท่านจะพักป่าแต่ว่าลูกศิษย์เนี่ยเยอะก็เลยต้องนิมนต์ให้ท่านพักวัดนะครับ ก็ต้องบอกกันไว้ก่อนนะฮะขอบคุณมากนะฮะแม่ ประวัติของท่านโอ้โหเข้าไปนู่นเลยฮะ Google เลยรู้ทุกอย่างเลยครับแม่ Google เนี่ยแน่นอนฮะเข้าไปดูเลยเดี๋ยวผมเล่าไทม์ไลน์นะฮะย่อๆให้ฟังตรงนี้นิดนึงแล้วกันหลวงตาบุญชื่นเนี่ยนะฮะท่านออกธุดงค์ ครั้งนี้นะฮะ ตั้งแต่ท่านออกธุดงค์แต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็ครั้งนี้ที่มาภาคเหนือได้เป็นครั้งที่สี่ อ่าท่านออกธุดงค์มาวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมจากจังหวัดนครพนมนะครับแล้วก็ ตั้ง จิตอธิษฐานภาวนาว่าจะมาที่อำเภอแม่สายโดยมาที่สามเหลี่ยมทองคำนะครับแล้ววันนี้ท่านก็มาถึงแล้วแล้วก็กำลังจะเดินธุดงค์กลับจังหวัดนครพนมนะฮะ ก็ท่านภาวนาไว้ไม่รับปัจจัยนะครับไม่สวมใส่รองเท้าแล้วก็ไม่ขึ้นรถขึ้นเรือ นะครับแล้วก็ครองวัดแปดก็คือสิ่งของที่ท่านมีอยู่เนี่ย แทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับท่านเป็นคนที่ปล่อยวางมากนะครับแล้วก็ ในย่ามของท่านเนี่ยก็มีเพียงแค่บาตรแล้วก็ของใช้ส่วนตัวนะครับเพียงเล็กน้อยสบงจีวรก็มีแค่ชุดเดียวนะครับภายหลังจากที่มาพัก วัดไหนเนี่ยก็จะมีการซักแล้วก็ตากนะครับผึ่งให้แห้งก่อนที่จะครองผ้าแล้วก็มารับ มาโปรดญาติโยมนะฮะรับประเคนของญาติโยมฉะนั้นเนี่ยหลายท่านบอกว่าเอ๊ะหลวงตามาพักวัดแล้วจะขึ้นไปอย่างเดียวเลยฮะท่านต้องรอให้สบงจีวรแห้งก่อนนะฮะเพราะว่าท่านถึงจะมารับแขกท่านได้นะครับอ่าไม่ใช่รับแขกเนาะต้องบอกว่ามาโปรดญาติโยม อ่ะนี่ก็เป็นไทม์ไลน์ย่อๆนะฮะเล่าให้ฟังกัน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะรวมถึงอีกหลาย ๆ เพจ สถานีทีวีต่าง ๆ ที่นำลิงก์สัญญาณเราไปออกอากาศนะฮะเราต้องนำเสนอกันอย่างฟรีๆเพื่อเป็นการเผยแผ่นะครับ พระพุทธศาสนาที่เป็นศาสนาประจำชาติไทยเราตั้งแต่สมัยสยามประเทศ และนี่คือบรรยากาศสดๆของเช้าวันนี้ เดี๋ยวผมคงต้องปิดเบรกนี้ไปก่อน ในภาพของพระอุโบสถแห่งวัดศรีดอนแก้วตำบลแม่ใจอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะฮะ ขอบคุณมาก ๆ ครับ